เดี๋ยวสิถ่าย ถ่ายแต่มือ ไม่หยัง
ตำส้มครับพี่น้องส้มตำครับผม ตำกุ้ง พริกแห้งให้พ่อด้วยโอ้ ฮ้อนฮ้อนครับตอนนี้พ่อเราแหละมันฮ้อนแห้งอีหลี ครับผมพี่น้องตำบักหุ่งครับ ยำเว้นยำเว้นครับ มันไม่จะมาเขือเทศกับบ่ไปยังหรอก ครับผมสวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามเว้นครับผมทุกผู้ทุกท่านครับผมพี่น้อง วันนี้ บรรยากาศร้อนว่าอีตับสิแตกตับสิแลบครับผมพี่น้อง กันส้มตำกันครับผม มัน กินไปกับสิฮ้อนครับก็มั่งเหงื่อเต็มข้อเสือเหมือนเลยครับผม ฮ้อนครับผมนี่ ครับ ก็มีหมูยอครับพี่น้อง น้ำปลาร้าครับพอสมควรครับผม เพราะว่า ความนัวอยู่กับน้ำปลาร้าแหละแต่ว่าใส่บ่ใส่น้ำปลาแดกครับผม ไฟนี่มันเข้มแล้วครับนี่กุ้ง กุ้งยังเกาะ กุ้งแห้งกุ้งแห้ง อีกหน่อยปะ
ถึงบ่
ได้ได้
ยืนเลย
นี่ส่วนหนึ่ง ตืมผ่านลงไป
อ่ะใส่มาตัวใด
เอากุ้งลงไปเลย กุ้งลงไปเลย ใส่นี่ยังผงนัวยัง
ใส่ละ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้ใส่หลายแซ่บหลาย หมูยอหมูยอครับไข่ครับผมไข่ต้ม น้ำตาลได้บ้างเหรอน้ำตาลลงยัง
ใส่แล้ว หมูยอใส่เลยบ่
อ๋อหมูยอใส่ข้างนอกก็ได้ค่อยใส่ต้มโครกก็ได้
โอเค ออกหน่อย ข้างล่างปะ
อ่ะกำลังเลย อ่า ส่งสิเป็นตาแซ่บเลยครับผมมันนี้ ทับพี่ลืมมาทับพี่มา อีกจังหน่อยไปหน่อย บ่ใส่หมดเลยนะ
อืม
นั่นไหมนี่แม่ อันนี้ไหม ใส่ลงไปโหลดยังไหม เล็กน้อยมันจะกินไปได้
โอ้ย
เพื่อน
ไอติม
ไอติมบนน่อง
ไอติมบ่จ้าเขาว่า
บอก ต้องขึ้นตัวบนหัวจักเลย
โอเคบ่
โอเคเลย
ไป
น่าอีกป่ะ
เอาไปแดกอีก
ตวงคือ แม่โค้งครับ แสบๆนะกันด้วยครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับผม
หมูยอว่าไม่ใส่
หมูยอป่ะ
ใส่ค่ะ
ใส่คลุกกันเลยก็ได้ เอาออกเลยเนี่ยโอ้ยส้มตำครกใหญ่ครับผม มาเริ่ม มาทาน ไก่ปอกไข่ ใส่หมูยอครับ มาเด้อตั้ง ออม โอม มามามาโอมมา เดินไงมานั่ง ชิมครับพี่น้อง ครับพี่น้องเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วว่าเดี๋ยวเอิ้น ทีมงานมาครับ แมงวันจะมันคัก ไข่ครับผมพี่น้อง น้องโอมา
โอมปาก
หาน้องโอมานั่งนี่ พี่น้อง เดี๋ยวฟังไก่ใส่อาสอนมาอาสอนมาเร็ว แมงวัน ครับพี่น้องเพื่อ ก็ แม่บ้านตำครับผม เด้อครับผมพี่น้องทุกท่านครับผม มาครับพี่น้อง ทุกท่านแซ่บๆน้ำกันครับผม
โอ้
น้องโอมา <laughs> แมงวันหลายครับพี่น้อง
ล้างแม่กับโซ
อ๋อแซ่บปะ กินจะได้ หมูยอหมูยอต้องให้เข้ากันก็ได้เนาะ แซ่บอีก อื้อหือ หาแสงอยู่ครับ กล่องนั้นเห็ดผีเป็นคนครับผม
ของกุ้ง
มัน
กุ้งตัวนี้มันต้องกินข้าวต้มนะ
อืม อืม คำใหญ่เบอร์ค่าคอ กาคอตายเลยไปน้อง อือหือ
นี่ หลาย
มาเลยครับผมแซ่บๆด้วยกันวันหยุดครับผม วันอาทิตย์ครับผม วันอาทิตย์สีแดงครับ
เป็นวันเสาร์ ใช่ อยู่นี่ รับโซ่
น้องโอมมา น้องโอม โอม โอม
ไม่หิว
มาด้วยครับพี่น้องแซ่บๆด้วยกันครับผมทุกผู้ทุกท่านครับผม ส้มตำเฮาครับผมตำถาดตำถาดครับผม เฮ้ยตำโคกน้ำมาใส่ถาดครับพี่น้อง มาทานครับผมแซ่บๆด้วยกันครับผมพี่น้อง ทุกท่านครับผม หมูยอหมูยอ
เปิ้ล
คำใหญ่ๆแค่คำนะพี่น้องเนาะ
เปิ้ล
แบบคือเก่า น้องทวนจะกินนะครับผม ต้น น้องทวน
บ่หิว
โทษ
เออน้องทวนเอาไปน้องอุ้ม
เอาไอ้ส่วนฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้ส่วนว่าบ่หิว
น้ำกันน้ำกันแซ่บๆทุกผู้ทุกท่านครับผม เบิ่งน้องอ้อมชิมไป
ส้ม
ไข่จะทำก่อนครับพี่น้องเลย เริ่มสิฮ้อนแล้วครับผม ใส่พริกบ่เผ็ดบ่ได้น้องโอมสิกินน้ำครับผมน้องโอมกินเผ็ดบ่ได้ จะคำครับผมคำยังไง มีหยังกับสแต็กก็ลงไปแล้วพี่น้อง ใส่ทองมันอิ่มกับพ่อแล้วครับผม กินอิ่มแล้วมันก็ นอนหลับสบายครับผมบ่เครียดบ่หยังกินลงไปครับ ลงไป
ข้างเขาก็เหยียบ
อื้อหือ
อย่ามาใส่
โอเคนะครับพี่น้องมื้อนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมพี่น้อง แซ่บๆด้วยกันครับผม มาครับผมพี่น้อง มื้อนี้ได้ไปทางอื่นแล้วครับ ไปหาแหย่ครับผม อยู่บ้านมันร้อนครับหาอะไรแหย่ดีกว่า นะครับแซ่บๆกันครับ